อาจารย์ครับ
ครับ
สิริวิภาคงมากเลขที่1ลาครับผมออกไปทำธุระข้างนอก
ในที่หนึ่งลา ใน Student Care มันจะเช็คได้ขาด กลับมาใครลาใคร โทรศัพท์พังหรือมีปัญหาครูเช็คให้มาอยู่ เห็นหน้าจอนะ เห็นหน้าจอไหมครับ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
โอเค นะครับ มาดู ในเรื่องของสมบัติบ้าง ในคาบที่ผ่านมา รู้แล้วนะเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรครับ ตัว U คว่ำคือ ตัว U คว่ำตัวนี้คือ intersection ถูกไหมส่วนตัว U ตัวนี้ก็คือ union นะครับก็คือ union อ่ะ intersect ทบทวนอีกรอบที่100ครับ intersect นี่คือการ อะไรครับ intersect คือเราต้องเอาตัวไหน intersect เราต้องเอาตัวไหนนักเรียน เอาตัวที่มัน เหมือนกัน ถูกไหมเอาตัวที่มันเหมือนกันส่วน union เราเอาอะไรครับ เอาตัวที่มัน ยังไงกันเอาทั้งหมดถูกไหม intersect เอาเหมือน intersect เอาเหมือน union เอาหมดเลย ได้นะ intersect เอาเหมือน union เอาหมด intersect เอาเหมือน union เอาหมดรู้แล้วสอนมาแล้วใน2คาบที่ผ่านมานะครับทีนี้เราจะมาดูสมบัติของมัน นะครับเราจะมาดูสมบัติของมันสมบัติก็คือเราเอาไว้ดูในกรณีที่โจทย์มันซับซ้อนนะครับแล้วก็เอาไว้ดูว่า สมบัติเนี่ยทำให้เราทำโจทย์ง่ายขึ้น นะครับสมบัติทำให้เราทำโจทย์ได้ง่ายขึ้นและแม่นยำนะอ่ะทีนี้มาดูสมบัติของ intersect นะครับสมบัติของ intersect เป็นยังไงครับ นะถ้าเกิดว่า A และ AB AB และ C นี่เป็นเซตใดๆครับ นะเซตว่างตัวนี้เนี่ยคือเซตว่าง แล้วก็ U เป็นเอกภพสัมพัทธ์ ทีนี้เรียนมาดูครับ A intersect A มีค่าเท่ากับ A หมายความว่า มัน intersect ตัวมันมีค่าเท่ากับตัวมันเอง เห็นไหมครับ A intersect B เท่ากับ B intersect A A intersect B เท่ากับ B intersect A หมายความว่าการ intersect สามารถที่จะสลับที่กันได้ นะครับ การ intersect สามารถที่จะสลับที่กันได้ ข้อที่ 3 นักเรียนคุ้นๆไหม การเปลี่ยนวงเล็บแบบนี้เขาเรียกว่า สมบัติอะไรครับ การเปลี่ยนวงเล็บแบบนี้ในข้อที่3เนี่ยเขาเรียกว่าสมบัติการเปลี่ยน หมู่ เคยได้ยินอยู่ใช่ไหมสมบัติการเปลี่ยนหมู่การเปลี่ยนหมู่คืออะไรครับคือ อย่างข้อที่3ตัวนี้เห็นไหมตอนแรกวงเล็บมันอยู่นี่ครับ ตอนแรกวงเล็บอยู่หน้า ตอนแรกวงเล็บอยู่หน้าเห็นไหมทีนี้พอมันมาฝั่งนี้วงเล็บก็ย้ายมาข้างหลัง แบบนี้เขาเรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่ นะครับ มันมีสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะ ทีนี้ข้อที่4อันนี้ก็สำคัญนะครับ ข้อที่4ถ้า มันจะมีค่าเท่ากับตัว มันจะมีค่าเท่ากับตัวมันเอง กับ A ไป intersect กับเซตว่างก็มีค่าเท่ากับ A B ไป intersect กับเซตว่างก็มีค่าเท่ากับ B ครับ ข้อที่ ถ้าเกิดว่า A ตัวนี้เครื่องหมายอะไรตอบครับ ตัวนี้เครื่องหมายอะไร ครับไหมเครื่องหมายอะไรครับเนี่ย ตัว U แนวนอนแบบนี้ ใครตอบได้บวกครับคือเครื่องหมาย ตัว U แนวนอน คือเครื่องหมายอะไร คือเครื่องหมายตอบได้ไหม
Intersect เหรอครับ
U แนวนอนไม่ใช่ intersect intersect คือ U คว่ำ ถ้าเป็น U แนวนอนเขาเรียกว่า สับ อะไร สับอะไร เอาแถมมีสระเอ ซอโซ่ สับ เดาไหมเดาเอาสับอ่ะ
สับเซตป่ะครับ
โอ้โห ใช่ สับเซตไปตอบเมื่อกี้ K K K L แจ้งชื่อเดี๋ยวกูบวกคะแนนให้ K L K L L K เลขที่เท่าไหร่
เลขที่29ครับ
29 คำศัพท์ใช่ไหม
ครับ
บวกไป มันคือ subset ถ้าเกิด A เป็น subset ของ B ถ้าเกิดว่า A เป็น subset ของ B แล้วทีนี้ถ้า A ตัวนี้เป็น intersect นะครับ ตัวนี้เป็น intersect ไม่ใช่ union ถ้า A intersect B มันจะมีค่าเท่ากับ A ถ้า A intersect B มันจะมีค่าเท่ากับ A นะครับเพราะว่าเซต A อยู่ในเซต B ไง A intersect B หมายความว่าเซต สมาชิก A ทั้งหมด อยู่ใน B ครับ สมบัติข้อที่ 6 ครับ สมบัติข้อที่ 6 ถ้าเกิดว่า A ไป intersect กับ universe U ตัวนี้คือ universe นะครับ ถ้า A ไป intersect กับ universe จะมีค่าเท่ากับ A universe คือเซตที่มันครอบคลุม อย่างเช่น universe คือเซตที่มันครอบคลุมอย่างเช่น universe มี1 2และเซต A ของครูคือ1กับ2ดังนั้น ถ้าเกิดว่า A ไป intersect กับ universe ตรงนี้ จะมีค่าเท่าไหร่เรียน ผมเห็นไหมหัวครูบ้าง ถ้าเกิดว่า A ไป intersect กับ เหมือนกันเห็นไหมนี่ มันมีเลข1กับ2ที่เหมือนกัน ดังนั้น A intersect กับ universe มีค่าเท่ากับ ตอบ อย่างเงี้ย A intersect กับ universe
ก็เท่ากับหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่าคะ
ใช่ มีค่าเท่ากับ1 2เห็นไหมครับ สมบัติถ้ามัน intersect กับ universe จะมีค่าเท่ากับตัวมันเอง ตัวมันเองก็คือ1 2ในเมื่อกี้จากตัวอย่างนะครับ ก็มีค่าเท่ากับตัวมัน นะอ่ะข้อ7ครับ สมบัติข้อที่7 A intersect B แล้วไป subset A นะครับ A intersect B แล้วไป subset A ตรงนี้ครูใส่วงเล็บให้มันหน่อย A intersect B แล้ว subset A นะและเป็น subset A และ A intersect B ก็เป็น subset B เช่นเดียวกัน นะครับก็เป็น subset B เช่นเดียวกัน ไปดูสมบัติ union ครับทีนี้ สมบัติ union ก็จะคล้ายๆกับสมบัติ intersect เริ่มจากข้อที่1ครับ ข้อที่1 A union A มีค่าเท่ากับ B ตัวมันเอง union กับตัวมันเองเท่ากับตัวมันเอง นะครับ A union B เท่ากับ B union A แสดงว่ามันมีสมบัติอะไรเนี่ยครับ สมบัติอะไรครับ สลับ ที่ สามารถที่จะสลับที่กันได้ union ข้อที่3เมื่อกี้สอนไปแล้วสมบัติอะไรครับอีกข้อนี้ ข้อ3สมบัติ ข้อ3สมบัติ บอกว่าถ้า A รวมกับ B แล้ว A intersect B แต่ตัวนี้มันมีค่าเท่ากับ B เราก็จับสมาชิกเรียนมารวมกัน 1 1 2มันมี2ตัว เราเอามา2 2มันมี2ตัวเราเอามาแค่ตัวเดียว3ก็ ได้ A U 1 2 3ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ B เลย มันมีค่าเท่ากับ B นั่นเป็นที่มา A เป็น subset B แล้ว A union B สมบัติข้อที่6 A A B ก็จะมีค่าของ B นะครับ ต่างกัน กับ intersect ถ้า A เป็น intersect กับ universe เป็นค่าเท่ากับ A เพราะ ตัวที่เหลือก็เป็น แต่ถ้าเป็น union A ไป union กับ intersect ไปกับ universe เป็นค่า เพราะมันเอามา และสมบัติสุดท้ายครับถ้าเกิดว่า A เป็น subset A A เป็น subset A แล้วไป union กับ B และ B เป็น subset A ไป union B นะนี่คือสมบัติ หลักๆของ intersect กับ union นี่คือสมบัติหลักๆของ intersect กับ union จริงๆแล้วสมบัติหลักๆให้จำตัวนี้ได้เลยครับ A intersect subset ว่าง A union ตัวอื่นเราสามารถใช้ความเข้าใจในการ จำแค่ว่า หรือมันไป union ตัว วันนี้แจ้งก่อนมีสองใบงานใบงาน6และใบงาน2ใบงาน แต่ว่าตอนนี้เป็นหน้าจอนะครับหน้าจอเองไม่ส่ง จะส่งเฉพาะไฟ เปล่าๆ โจทย์กำหนด A กำหนด B เป็น A กับ B แล้วจากนั้นข้อที่1จำตัว P ด้วย ตัว P ที่เราใช้ต่อไป ตัว P นี่คือ
อาจารย์คะ หนูไม่ได้ยินเลยอะ
บางทีไมค์ครูก็ช็อตแล้วก็เสียงเบาไปเองครู
จริงเสียงเบามากขนาดเปิดเสียงสุดแล้วนะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ดีนะสอนยังไม่จบ <laughs> เดี๋ยวครูเช็คแป๊บหนึ่ง ผ่านหมดหรือเปล่า ทดสอบทดสอบทดสอบได้ยินไหมครับ ถ้าได้ยินแจ้งด้วย
อ่าคราวนี้ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินแล้วครับ
โอเค มันช็อตใช่ไหม มันมีเสียงช็อตเหรอ
ใช่ครูบางทีก็แสบหูมากครับ
อ้าวไม่แจ้งเลย <coughs> ตอนนี้ชัดเจนนะ ยังได้ยินเสียง ช็อตไหม หรือว่า
ไม่ค่ะ
โอเคชัดเจนนะครับ นี่หายไปแล้วโอ้โห เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ <coughs> เดี๋ยวคนที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวค่อยเช็คชื่อนะครับอย่าลืมทวงด้วยท้ายคาบเดี๋ยวครูลืม อ่ะ ตอนนี้เมื่อกี้ถึงเรื่องของงานนะครับเรื่องของงาน ใบงานที่6ซึ่งครูจะพานักเรียนทำนักเรียนดูนะครับ นักเรียนครับ เมื่อกี้ครูถามว่า ตัว P ตัวนี้คืออะไร ตัว P ตัวนี้คืออะไรครับ รู้ไหม เสียงไมค์ครูช็อตอีกหรือเปล่า P ตัวนี้คืออะไรจำได้ไหมครับใครตอบได้บวกให้เลย จำได้ไหมครับ P คือ power อะไรนะ
Power set
โอ้ครับ
อืม
วิทยาเดี๋ยวบวกให้ก่อน วิทยาเลขที่ บวก
26ค่ะ
P คือ power set ยังจำวิธีการหา power set ได้ไหมครับ นักเรียนครับเรื่องที่เราเรียนมาเนี่ยมันจะสอดคล้องกันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ subset เรื่องของ power set เรื่องของ union intersect พวกนี้นะครับมันจะได้เอามาใช้ร่วมกันหมดเลยในโจทย์ปัญหาต่างๆดังนั้นนักเรียนจะต้องอย่าลืมนะครับจำให้ได้ power set มันก็คือการหา subset เพียงแต่เราใส่อะไรครับเราใส่ปีกกาครอบมัน นะ power set กับ subset มันคล้ายกันเลย นะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราจะหา power set ของ A union B ถ้าเราจะหา power set ของ A union B นักเรียนครับ เราก็ต้องหา A union B ออกมาก่อน ซึ่งโจทย์กำหนด A มาให้แล้วนี่กำหนด B มาให้แล้วนี่ เราสามารถหา A union B ได้เลยครับอ้าว A union B ได้เท่าไหร่ตอบครับ A union B ได้เท่าไหร่ การ union คือเอาทั้งหมด การ union คือเอาทั้งหมดตอบครับ A union B เท่ากับ
หนึ่งสองสี่
ถูกครับ1 2 4เวลาตอบให้เรียงจากน้อยไปมากอย่างนี้ดีมาก นะ1 2 4ได้แล้ว A union B ถูกไหมแต่เราต้องการ power set ของ A union B ดังนั้นก็คือหา subset ของตัวนี้แหละครับ นะครับหา subset ของตัวนี้แหละนี่1 2 4นั่นครับ1 subset ของ1 2 4เริ่มจากเอาเลข1มาใส่อะไร เอาเลข1มาใส่ เสื้อ เอาเลข2มาใส่อะไรครับ ใส่ เสื้อ เอาเลข4มาใส่เสื้อ เห็นไหม ยังไม่หมด เอา1 2มาใส่เสื้อพร้อมกันมองออกนะครับ1 2อะไรอีกครับนักเรียน ช่วยกันตอบ1 2 1คู่กับอะไรอีก1 4ยังไม่หมดครับมีอะไรอีกครับ
2 4ครับ
2 4เหลืออีกครับ ตัวมันเอง
เซตว่าง
เซตว่างมีเซตว่างแต่ก่อนจะเป็นเซตว่างต้องเป็นตัวมันเองก่อน คือ1
1 2 3
2 4
เอ้ย1 2 4
และสุดท้ายใส่เซตว่างแบบนี้ ถ้าครูเขียนแบบนี้ มันยังเป็นแค่ subset ทั้งหมด ครูต้องใส่อะไรเพิ่มครับมันถึงจะเป็น power set ครูต้องใส่ อะไรเพิ่ม ครูต้องใส่อะไรเพิ่ม เมื่อกี้พูดไปแล้วใส่ เกราะให้มันใส่ปีกาครอบแบบนี้อีกทีหนึ่งมันถึงจะกลายเป็น power set พอได้นะครับ ในข้อที่2ทำเองแคปหน้าจอไว้ด้วยนี่จะได้ดูเป็นตัวอย่างแคปหน้าจอไว้ด้วยครับ ข้อนี้ จะได้เอาไว้ดูเป็นตัวอย่าง แคปเลยครับ ให้แคปเองนะ ของใครของเรา นะ อ่ะ นี่คืองานในใบงานที่6เดี๋ยวครูส่งลงในกลุ่มให้ ครูส่งลงในกลุ่มให้ อีกหนึ่งงานครับสำหรับวันนี้ อีกหนึ่งงานสำหรับวันนี้คือใบงานที่7เวลาส่งก็ ส่งรวมอัลบั้มไว้ตั้งชื่อใบงานที่6และใบงานที่7ทีนี้นักเรียนดูข้อนี้ครับ นักเรียนดูข้อนี้ โจทย์ใจดีครับโจทย์ใจดีกำหนดมาแล้ว A เท่ากับเท่าไหร่ B เท่ากับเท่าไหร่ C เท่ากับเท่าไหร่ หน้าที่ของเราไปหา สิ่งที่เขาต้องการครับในข้อที่1ในข้อที่1ครับ ให้หา A intersect B ให้หา A intersect B ถ้าเจอเครื่องหมาย intersect ครูบอกแล้วว่า เอาอะไรครับ เอาเหมือนหรือเอาหมด เอาเหมือนหรือเอาหมด สิริวิภาเอาเหมือนหรือเอาหมด intersect เอาไม่ตอบ เฟรม
เอาเหมือนปะ
เอาเหมือน intersect เอาเหมือน union เอาหมด in เหมือน u หมด in เหมือน u หมด ครับ อ่ะ ถ้าอย่างนั้น A intersect B ถ้าอย่างนั้น A intersect B ตัวนี้จะได้อะไรครับก็ให้เราไปดู เซต A กับ B ตัวนี้ครับ มีอะไรบ้างที่เหมือนกันนักเรียน ตอบครับมีอะไรบ้าง
เอ ซี อี
A C หมดยัง
อีค่ะ
E A C E แค่นั้นเอง เห็นไหม เอาหาข้อที่2ได้ไหมได้ หาข้อที่3เองได้ไหมได้ ไม่หาให้ดูนะครับ นะหาดูข้อเดียวเพราะมันคล้ายกันเลยเนี่ย2 3เนี่ย นะอ่ะไปดูข้อที่4ครับ ไปดูข้อที่4ข้อที่4นี้ ให้หา3ตัวนักเรียนเห็นวงเล็บทำในวงเล็บก่อนครับเริ่มจากหา B intersect C ก่อน หา B intersect C นักเรียนครับ B intersect C ได้อะไร B intersect C ได้อะไรครับ
อื
มันมีตัวที่เหมือนกันไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีถ้าไม่มีตัวที่เหมือนกันเอามา intersect กันได้เซตอะไร
เซตว่าง
ได้เซตว่าง ได้เซตว่าง โอเคนะครับ แล้วทีนี้นักเรียนครับถ้า ตอนนี้มันเหลือเซตว่างเนาะข้างหน้าก็จะเป็น A ไป union กับข้างหลัง เมื่อกี้เราหา B intersect C ได้เซตว่างแล้ว A union A union กับเซตว่างมีค่าเท่าไหร่ A union กับเซตว่างมีค่าเท่าไหร่
ก็ A B C D E แล้วก็เซตว่าง
ยังไม่ใช่นะกลับไปดูสมบัติ กลับไปดูสมบัติ กลับมาดูสมบัติ A U ตัวที่ครูดอกจันไว้นะครับ A union กับเซตว่าง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับตัวมันเอง เห็นไหมมีค่าเท่ากับ A ตัวนี้ มีค่าเท่ากับตัวมันเองดังนั้น A union กับเซตว่าง ก็จะมีค่าเท่ากับ A B C D E ไม่มีเซตว่างนะครับเพราะ A มีแค่นี้ เพราะ A มีแค่นี้ ตอบแค่นี้เลย เห็นไหม ได้นะครับ มาดูข้อที่5มาดูข้อที่5ทำในวงเล็บก่อนเหมือนเดิมครับ หา A union B ก่อน A union B ได้เท่าไหร่ครับ A union B นะ union คือการเอาทั้งหมด ตอบครับ A union B ตอนนี้อยู่ข้อที่5นะครับ ตอนนี้หาข้อที่5อยู่A union B ตอบให้ชื่นใจนะครับ A union B
อ่า A
ครับได้ A
B
ได้ B ครับ
C
C
D
D
E
E
G
G
H
H เดี๋ยวครูบวกคะแนนให้ก่อน สำหรับคนที่ตอบให้ความร่วมมือคือเราบวกนะเรา ชอบคนที่ตอบได้เยอะนะครับ วิชยาใช่ปะ
ค่ะ
ได้แล้วนะอันนี้คือได้ A union B นะครับ ยังไม่ใช่คำตอบนะ จากนั้นเอาไป intersect กับตัวหลังตัวหลังคือ A union C หาเหมือนเดิมครับ A union C ครับ A union C ได้ A
A union C ใช่ไหมคะ A
ครับ ต่อเลย
B
B
C
C
D
D
E
E
I
แล้วก็ I ได้แล้วเห็นไหมแต่ยังไม่ใช่คำตอบอีกครับเราจะต้องจับ2ตัวนี้มาทำอะไรกันครับ จับ2ตัวนี้มา intersect กัน intersect คือเอาเหมือน อะไรล่ะที่เหมือนกันครับมี A มี B มี C มี D มี E I มีไหมไม่มีนะครับดังนั้นก็ตอบครับ พื้นที่อาจจะไม่พอ มาตรงนี้แล้วกัน ก็จะได้ A B C D E ตอบแค่นี้ครับ A B C D E เรียบร้อย ข้อที่6ทำเอง ข้อที่7ทำเอง ให้เลือกมา1ข้อครับ8 9 10ให้เลือกมา1ข้อข้อไหนข้อ8 9 10เอาข้อไหน ที่จริงน่าจะทำได้ทุกข้อแล้วนะ หมดเวลาไม่เลือก <laughs> ทำเองมันได้อยู่เนี่ยมันคล้ายๆกันเลยเนี่ยเห็นไหมครับนะส่วนไหนที่มีวงเล็บทำในวงเล็บก่อนแล้วก็ค่อยเอามา intersect เอามา union ตามที่โจทย์ถาม แค่นั้น โอเคไหมครับ โอเคนะ ดังนั้นงาน
โอเคครับ
วันนี้คือ ใบงานที่6และใบงานที่7เอาแคปหน้าจอไว้ดูเป็นตัวอย่างครับ แคปหน้าจอไว้ดูเป็นตัวอย่าง ตัวที่ครูเฉลยไปแล้วนี่3ข้อ นอกนั้นทำเองครับจะพิมพ์ในโทรศัพท์จะเขียนก็แล้วแต่เรา ครับ ทีนี้ เช็คชื่อเนาะเกือบลืม